หืม เหนื่อยนะ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ สถูปอะไรอ่ะ
โอเค อ่า เดี๋ยวแวะวัดศรีลังกาก่อน ท่านธรรมปาละเป็นอย่างไร เดี๋ยวก็คงต้อง
นี่ระหว่างทางการไปวัดศรีลังกานะคะ
นิมนต์ท่าน กิติพันธ์ว่าต่ออีกละฮะ
มีของฝากแล้วลานตาเต็มไปหมด
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
อ่ะเราก็เดินทางมาถึงวัดศรีลังกาแล้วนะคะ ด้านในก็จะเป็น วัดศรีลังกาค่ะ
ที่สุด ในการ เรียกร้องสิทธิของความเป็นพุทธะ ก็คือท่านอนาคาริกะธรรมปาละ เป็น ภิกษุชาวศรีลังกานะเดี๋ยวทางด้านขวามือจะมีรูปปั้นเป็นรูปปั้นของ ท่านอนาคาริกะธรรมปาละอยู่นะครับแล้วก็ รูปแบบเนี่ยอย่างที่เราเห็นก็จะใช้ด้วยหินแดงนะครับ หินแดงก็คือเป็นหินเมืองชูนา อยู่ไกลจาก เมืองภาษีเนี่ยไม่มากนะนะเป็นเมืองจูน่ามีหินลักษณะหินนะครับแล้วก็มีการก่อสร้าง
อันนี้เป็นพระอนาการิกานะคะ
พระองค์นี้ใช่ไหมที่บอกว่าสวยที่สุด
อ๋อไอ
ที่ว่าแข่งประกวดที่ไหนก็ชนะหมด
ท่านใดนะบรรยากาศตอนนี้กำลังร้อนกด หมวกทดสอบ แบตเตอรี่อ่อนไปแล้ว นะ อ่าได้เก็บรูป
นี่ก็เป็นสถานที่แสดงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์นะคะ